อ้อยปลาดุก คุณน่ะ เด
ปูจักปลาพี่น้องเมนูอย่างพี่น้อง
มาพี่น้องได้ฟ้าได้ฝนแล้วพาพี่น้องมายามลี่ยามโต่งนี่ฝนมาแล้วเด้อบ้านเฮาเด้อจากที่แรกหลายมือว้ายเห็นข่าวแล้ว ปลาบืน โอ้ยปูเต็มเลย
สิได
เฮ้ย
จักโตอุ้ยไปเอาไหมไปเอาไหมสี่ห้าโตผู้เอามากองกันอุ้มลูกอยู่นี่บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันที่ลงดี อ้าวอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น อ้าวตก อ้าวตก
เมื่อกี้นี่ห้าโตสอง สาม
ว้าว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 
<laughs> มันสิลงโต่งลงลี่ ปลาอย่าเพิ่งเห็นปูเอาปูก็เห็นพี่น้อง
ครบ
น้ำมาใหม่เลย
ครบแน่ห้าตัว
จักแล้ว
นั่นเด้ครบเขาว่าสติ๊กว่าห้าตัว มันมีเกิน
ห้าบอกครบบอก
เด้
เอ
มาข้อใหญ่
อ นี่มีน้ำอยู่เด้อจะหน้าโต่งฝนแห้งเติบ
ปลาบืนเลยเด้อ
เห็นแล้วปลาก็ได้มาเบิ่งกันมี
นี่โอ้ยปลาค่อนไอ้ปลาช่อน ปลาค่อนเขาวะ
โอ้
เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ มีปลาดุกด้วย
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคปลาดุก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 
ยกขึ้นมาใกล้ๆ ยกขึ้นมาใกล้ๆ
อ้อยปลาดุก คุณน่ะ ปาด
เด้
แม่อุ้ยตุยแล้วก็มี แสดงว่ามันลง เด
ขึ้นมาอีก โอ้เด็กพี่น้อง
ปลาดุก
ลุกจากบืน
ดุกจากมือ
มามาเทใส่ถังรถเด็ก เออเอาขึ้นมาใกล้ๆแบบนี้เออได้เห็นจะจะ ปลาโคปลาดุก ปลาเข็ง
อืมได้ป่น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 
โอ้ มันบืนได้นี่เพราะว่าน้ำมันบ่ได้ไหลจ้ะเด็ก
ใช่ ปลาบืนที่เพิ่นว่าอีดี
เด็ก
ว่าบ่เชื่อเด้ข้าเจ้าไปยามลี่ยามโต่งกันกะ ข้าเจ้าว่าได้ เออนี่ ช่อนหนาเฮา โน้ได้ไปใส่แงบครบอีกแล้ว อ่าน ปูก็ได้ ปูโอ้ขนาดแท้
เด็ก เออ บอกเคนใส่ที่ดักปูไว้อยู่ได้เนาะ
แม่ใส่ไว้อยู่
เอาเหยื่อ
แต่หาเจอนี่
เอาเหยื่อปลาแดกมาใส่ไว้จ้ะ
มารวมอย่างมีแต่ปูผู้มาตีกันอยู่นี้ โอ้ยแย่งตัวเมียตัวเดียว
อืม
สี่ตัวตัวผู้มันเลย
นี่ดิพี่น้องจ้าอันนี้ปลา
นี่ตัวเมีย มันหรือยังปูยามนี่ ต้องลองเบิ่ง
ต้องล ต้องเอาไป
โอ้น้ำมาแล้วมีแห้งแล้วช่วงนึงใจหายใจคว่ำเนี่ย
ทำเมนู
ข้าวเฮากลมแล้วเด้อ กลมแล้ว
เตรียมถอดแหละ
เตรียมถอดแล้ว
นี่
นาเฮา
เออ ซ่าเนาะตัวนี้เนาะ
ใช่
อันนี้หั่นข้าวเหนียวจ้ะ
หนองคาย
หนองคายข้าวเจ้าผูขึ้นข้างบนผู
ข้างบน
เตรียมถอดแห้งตัวหันหาสิถอดแล้ว
ใช่ ผมสูงคือเก่าหนองคายนี่ก็ได้
ปลาหันนะหันนะหันนะเห็นบอกพี่น้อง
อุ้ยอุ้ย มันสิมันสิลงดินี่
มันสิลงอีกแล้วนี่
มันสิลงดินี่
มาชะลออยู่หน้าโต่งเลย
เฮ้ยดิเฮ้ยดิ จับเจ็บจับเจ็บอยู่
เออ
ปลาสิลงดินี่เดือด
ถ้าน้ำถ้าน้ำขึ้นอีกเนี่ยลงอีกดินี่
แสดงว่าเราต้องต้องมายามอีก
แมน
ช่วงบ่ายๆเย็นๆ
ตอนแรงๆผู้เละ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันลงบ่เห็น
ให้ดิเห็นบอกพี่น้องน้ำสะเทือนอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยดิดิดิ ปลามารวมกันเลยมันรู้นี่ปลานี่
ว่าฝนกลับจะหมดแล้ว
หมดรุ่นนี้ก็หมดแหละพอหนาวเด้อเหรอ
แมน ไปไปยามไอ้นี่ที่ดักปูบันนี้
ไป
คู่มือบอกเคนที่ใส่เป็นดักกบมือนี่ใส่เป็น
เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็น
ดักปู
เออ
อืม
ใส่เหยื่อปลาเข็งสิได้
แม่น
สิได้ กบ
ใส่ปลาเด็ก หลำสิได้ปูอืม
สิได้ ปูหรือปลา
ใช่ เพราะว่า
บอกเคนต้องบอกเคนมีน้ำซึมบอกเคนต้องอัดอีกน้ำมันจะได้ล้นขึ้นมา
อยาก อยากรู้ว่า มันหรือยัง
แม่นต้องเอาไปจี
เอาไปจี
อัดน้ำอีกจังหน่อยเดี๋ยวมันมีน้ำไหลออกมันจะได้เอ่อขึ้นมาลี่เฮาหะนะปลาจะได้ลงกว่านี้เห็นเห็นบอก
นี่ก็ได้
มาเบิ่งกันพี่น้องบอกเคนใส่อยู่ใต้ต้นมะขามนี่
เด้
ใส่ด้วย
ปลา
ปลาแดกปลาร้า
มามามาเห็นเพิ่นขึ้นมาตัวนึงแล้ว
มือก่อนๆเรายัง
จัก
เอาปลาขอนอยู่นี่อยู่ได้นี่
จักสิมีจักโต
เอามาเบิ้ง
โอ้
ติมอะยะ
ว้าว
โอ้ยมากินปลาแดก
ในการอยู่ตัวนี่
เอ อ
เอาใส่ไว้อีกก่อนนะ
ใส่อีกไปใส่หน้าโต่งผมเป็นเทพบอกกินเลย
ปลามันสิกวนปลาหั่นนะ
นี่นะมาใส่ให้นาฝั่งนี้ฮะนะก็บ่ต้องไปหน้าโต่งเลยให้หน้าโต่งแต่บ่ได้ว่าให้อยู่หน้าโต่ง
หามุมใส่
สอง
ปูแม่ที่นี่
สาม
มีแต่ตัวเมียไหม
มุมนี้ฮะเนาะ
อืมนี่ดิอ้าว
สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบโต ตัวน้อยไปใส่เหยื่อกบโอ้ยใส่เหยื่อปลาข้อกินนี่
เนาะ
เออใส่
เออ
อีกกระปูใส่
เบ็ด ใส่เบ็ดไว้
เออ เอาปลาแดกถือได้หมิ่นได้เออ เหยื่อปลาแดก
มาตัว
เจาะรู บางตัวก็หลุดออกมาเพิ่นก็มากิน เพิ่นได้กิน
เอาไปใส่บ้างนะเนาะก็ไผ่เนาะ
ให้ แม่นให้นาลีนาโต่ง จักปูจักปลาพี่น้องเมนูหยังพี่น้อง นี่ ปลาเข็งนี่เอาไว้ใส่เหยื่อกบคือเก่า ปลาข้อปลาดุกกระขังไว้ป่นไว้แจ่วกระปูนี่เดี๋ยวสิเอาลองไปจี่เบิ่งว่ามันมันหรือยัง นี่ได้หลายอยู่เด้อมือใหม่สิใส่คักๆอีกอันนี้แค่ใส่แค่หลังเดียว ถ้าใส่ที่เรามีสี่ห้าหลังเนี่ยโอ้ย คือสิหลายคัก
เนาะ <laughs> ทำอะไรจ้าเด็กๆปูหนีบดังนะ
ที่แน่ๆมันเลยแหละปูนานี่ค่ะเออ
แน่นเนาะ มันก็คักแล้ว
มันมีช่วงที่
มันแรง
มันแล้งค่ะมันคุดหูเรียบร้อยเลย
แน่
บัดนี้พอดีฝนตกมา มันเลยออกจากรู
ใช่
มันมันแน่นอนจ้ะนี่ค่ะ
มันแน่
เดี๋ยวค่อยหาตื่มอีกออบเนาะ
ใช่
ตุยเนาะปลาคอตัวนี้
เอาไว้ต้มให้
ตุยปะ
เอาไว้ต้มให้เด็กๆตัวนี้
เออตัวใดตุยก็เป็นอาหารเด็กๆตัวใดยังบ่ตุยก็ขังไว้
ที่เหลือพอเป็นอย่าง ขังโอ้ปูยังหมด
ขังไว้แล้วเฮากะ
<laughs> นี่หางปู
เอา มันก็ตุยแล้วแบบนี้อันดี
<laughs> นี่หางมันเล็กอย่างนี้นี่
ปลาคอปลาดุกปลาเข็งเขาก็แยกจากปลาเข็งเอาไว้ใส่
ใช่
เหยื่อกบคือเก่า
ไปแงบ
ส่วนปลาข้อเขาก็เอาไว้ทำเมนูกับปลาดุก แกง นี่โอ้
หมดแล้ว
อยากเบิดเลยได้นี่
หมดแล้วหมดแล้ว ปลาดุก ว้าวขึ้นไปอย่างอยู่นี่ อย่าเก่งหลายไหม
ตั้งแต่ดุกตั้งแต่ นี่แหละปลาลุงปลาขอนมือนั่นแหละเอ
ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่นะลงลี่นะ
เอ โอเคเอาไปใส่เหยื่อ ปลาดุกโอ้ไปใส่เหยื่อกบจนสิเบิดเลย
นี่ แลกกบตัวปลาเข็งน้อย
แม่น
ถ้ามันบืนอีกก็จะไปเก็บคักๆเลยแหละ จะไปนั่งเก็บในทางเลยเสียดายไม่ได้เก็บในทางเนาะ
ที่ว่า
เฮาใช่
น้ำท่วมช่วงค่ะเนาะ
มันบืนมันเดินในทางฮะ รู้จักเลยแบบนี้ต้อง ห้ามพลาด เฮาขังไว้แบบนี้บัดเฮาจะเอาไป ใส่เบ็ดใส่แงบนั่นก็คัก นะปลาดุก
อืม
ได้ป่นไปได้ไหม
แม่นได้ฝน พยายามโต่งจ้ะได้ฝนแล้วเด้อบ้านสาวติ๊กเด้ออ่ะคลิปนี้ก็ลาสำนี้ละจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยเด้อแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า